สวัสดีครับมาดูเครื่องสูบน้ำติดเครื่องยนต์เล็ก แบบนี้นะครับผมซื้อมือสองญี่ปุ่นมานะตัวนี้เป็นของ robin นะครับ ตัวเล็กน่ารัก <laughs> ใช้กับท่อน่าจะไซส์นิ้วหนึ่งนะครับ ทีนี้ปัญหาคือเจ้าของเก่าเขาดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับผมมาเจอ2ปัญหานะครับคือ มันไม่มีซีลตรงนี้เวลาหมุนเข้าประกอบกับปั๊มเนี่ยอากาศมันเข้านะครับอีกจุดหนึ่งคือหัวดูดน้ำเดิมเนี่ยมันเป็นแค่กรองเฉยๆนะครับมันไม่มีฟุตวาลมันไม่มีเช็ควาลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาน้ำมันเข้ามาเนี่ยน้ำมันจะไม่ถูกกักอยู่ในสายนะครับผมก็เลยไปซื้อตัวนี้มา เป็นฟุตวาลนะครับ สวมกับท่อ6 หุนนะครับพอดีเลยแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ เสียบเข้าไปที่สายนะครับแทนหัวกรองเดิมประมาณนี้นะครับ ทีนี้หลักการนะครับเดี๋ยวเอาเร็วๆนะครับสำหรับคนหัวร้อนอยากดูคลิปเร็วๆคือคลิปนี้คือไปซื้อฟุตวาลมาใส่นะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้นะครับเวลาเราประกอบสายกับปั๊มเนี่ยอย่าให้อากาศเข้านะครับแล้วเราต้องกรอกน้ำให้เต็มสายโดยที่น้ำไม่ไหลออกด้วยนะครับจากนั้นค่อยล่อน้ำที่ปั๊มแล้วปั๊มจะใช้ได้นะครับจบกันแค่นี้นะครับใครอยากรู้หลักการทีนี้วิธีการนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ไอ้นี่หัวกรองเดิมนะเวลาเรากรอกน้ำเข้าไปที่สายเนี่ย น้ำจะไหลออกเลยเห็นไหมน้ำจะไหลออกเลยมันจะไม่กักน้ำนะครับแต่ถ้าเป็นฟุตวาล หรือเช็ควาลเนี่ย ผมกรอกน้ำเต็มแล้วนะ เห็นไหมแต่น้ำจะไม่ไหลลงนะครับน้ำมันจะถูกดูดเข้าได้อย่างเดียวพอมีแรงดูดปุ๊บ ลิ้นมันจะเปิดเดี๋ยวผมจะดันนะสมมติมีแรงดูดลิ้นมันเปิดปุ๊บเห็นไหมพอลิ้นเปิดปุ๊บน้ำค่อยวิ่งเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราใส่ตรงนี้เข้าไปปุ๊บ ผมกรอกน้ำเข้าไป นะผมกรอกน้ำไปเต็มท่อเลยแต่น้ำจะไม่รั่วออกนะครับเวลาปั๊มมีแรงดูดปุ๊บลิ้นวาล์วจะเปิดพร้อมกับดูดน้ำเข้าไปนะครับ ดูนะพอมันมีแรงดูดปุ๊บลิ้นจะถูกยกเปิดให้น้ำวิ่งเข้า นะครับแต่อันนี้มันไม่มีลมดูดน้ำเลยไหลออกนะครับประมาณนี้พอมันถูกดูดปุ๊บลิ้นเปิดน้ำก็จะวิ่งเข้าไปตรงนี้นี่คือหลักการของฟุตวาลหรือว่าเช็ควาลวันเววาลแล้วแต่จะเรียกนะครับจากนั้น ผมจำลองนะเอาจริงๆต้องทากาวนะครับเดี๋ยวจุ่มน้ำลงไปแล้วหัวนี้มันหลุดหายนะ จากนั้นกรอกน้ำให้เต็มสายครับ โอเคกรอกน้ำให้เต็มสายแล้วไล่อากาศในสายออกนะครับตอนนี้ในสายจะมีแต่น้ำล้วนๆแล้วเพราะน้ำมันจะไม่รั่วออกตรงนี้แล้วนะครับ ยกปลายสายให้สูงๆ กรอกน้ำให้เต็มครับ ทีนี้รีบประกอบเข้าไปที่ตัวปั๊ม จากนั้น2จุดนี้ มันจะมี วาล์วให้หมุนเปิดออกนะครับ หมุนออกให้เราทำการหมุนตัวล่างเข้าหลวมๆก่อน แล้วเราก็กรอกน้ำเข้าตรงรูด้านบน เปิดเพื่อให้รู้นะครับว่าน้ำมันไหลเข้าไปแล้ว พอน้ำไหลเข้าไปเราปิดตัวล่างให้แน่นครับ ไล่อากาศออก โอเค น้ำเต็มด้านบนแล้วทีนี้สตาร์ทเครื่องครับ โอ้ หันไอ้นี่ไปไกลๆครับเดี๋ยวมันจะพุ่งเข้าหาตัวนะครับอันนี้คือรูน้ำออก จากนั้นนะครับเราจะจุ่มหัวดูดน้ำเข้าไปที่ แม่น้ำลำคลองเรานะครับอ่ะพร้อมแล้ว สตาร์ทครับ น้ำมาแล้วเอา <laughs> น้ำน่าจะเข้าแล้วโอเคเมื่อกี้มันดูดน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่ โอเค น้ำมาแล้วครับเร่งลองเร่งดูครับ โอเค โอเคเรียบร้อยมันดูดแป๊บเดียวหมดแล้ว น้ำเต็มถังใหญ่ๆนะครับมันดูดแบบแป๊บเดียวเกลี้ยงแล้ว ก็เราจะให้มันดูดเยอะดูดน้อยก็แล้วแต่เราจะเร่งคันเร่งเลยนะครับอันนี้คือหลักการทำงานนะครับคือ ไอ้ปั๊มพวกนี้ ห้ามให้มีอากาศอยู่ในระบบนะครับให้ ตั้งแต่หัวดูดเลย เนี่ยตอนนี้หัวดูดผมยังมีน้ำค้างอยู่นะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ เห็นไหม เห็นไหม ในนี้ต้องมีน้ำค้างเต็มระบบยันถึงท่อทางออกเลยนะครับ ในปั๊มเราก็ต้องกรอกน้ำล่อลงไป กรอกน้ำล่อลงไป ในสายเราก็ต้องกรอกน้ำให้เต็มนะครับ พอปั๊มมันปั่นปุ๊บมันก็จะดูดวืดเลยนะครับแต่ถ้ามันมีอากาศในระบบเนี่ย มันจะฟรีนะครับ มันแบบมันน้ำมันไม่มา เป็นเรียกผมก็เรียกไม่ถูกมันเป็น air lock เหรอ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมรู้แค่ว่า ทั้ง จากปลายทางยันต้นทางที่ดูดออกมา ต้องมีน้ำเต็มระบบนะครับมันถึงจะดูดได้นะครับอันนี้ปั๊มไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ ปกติทุกอย่างเพียงแต่ว่าของเดิมนะครับมันมา ยัดแน่นเกินของเดิมมันมาเป็นหัวเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรากรอกน้ำลงไปปุ๊บน้ำมันก็ไหลทิ้งหมดนะครับทำให้มันดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับใครที่มีไอ้ปั๊มแบบนี้อยู่นะครับ ปั๊มหอยโข่งง่ายๆหรือไม่ว่าจะเป็นแบบไฟฟ้าหรือติดเครื่องยนต์แบบนี้ น้ำมันต้องเต็มระบบเต็มท่อเต็มตัวปั๊มด้วยนะครับมันถึงจะดูดน้ำขึ้นประมาณนี้นะครับไปแล้วดีครับ